ไม่เต็มเชียงใหม่ไม่ใหญ่ลำปางไม่ฟังพิจิตรไม่ตุ่มสงขลา
ช่วงฮาจังฮูตอนร้ายนะอ๊อด
ไปลงร้านนี้เลยพี่
เอามาหากาแฟกินหน่อย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนั่งก่อนนั่งก่อน
ก็ถึงภูเก็ตสักที
เออ
โอ้ยเฮ้ยนี่
ไอ้เจี๊ยบเมื่อคืนนี้ไอ้เจี๊ยบต้องมีอะไรแน่ๆเลยไม่ออกจากห้องเลย
เออ
ฮะ
เคาะตั้งนานไม่เปิดประตู
แม่พอมามันก็ต้องจัดกันหน่อยอ่ะนานๆไอ้แหม่มมันจะไม่รู้
เด็กเหรอเด็กเหรอ
ก็
เด็กที่ภูเก็ตเหรอ
รู้จักกันนานแล้วติดต่อกันไว้
ช่วงนี้ต้องหากินต่างจังหวัดหน่อยเพราะถ่ายรายการเพราะว่าเขายังไม่เอาคนปรบมือเข้ามาไงสมัยก่อนก็ได้กับคนปรบมือนี่แหละ
เหรอ
มานั่งหากากากสักพักไอ้เจี๊ยบลากไปแล้ว
ได้กับคนตบมือ
เอาไม่ใช่เองใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
อ๋อน่าจะผิดคน
เอ้ยพี่สั่งกาแฟหน่อย
ร้านนี้นะดัง
โกปีมีนะโกปี
ไม่มีละโกปีมีแต่อีปี
นี่อุตส่าห์มานั่งกินนะเห็นเขาบอกว่าที่นี่กาแฟอร่อย
มึงรู้จักใครมา
ก็เพื่อนบอกมา
ขนาดกูชงเองกูก็ยังไม่กินเลย
เฮ้ยพี่ทำโกปีมาให้ผมแล้วจบแล้วเดี๋ยวผมจะคุยกัน
มันไม่มี
มันไม่รู้ใจพี่ลงแล้ว
เฮ้ยบอกมันที่ว่ากูยังไงเราอดีตย่อๆให้มันฟัง
ย่อๆเลยนะอยู่ราชบุรีเคยเอาหมู กินอะไรกันดิ
โอยั่วโอเลี้ยงอะไรเอามา
กาแฟร้อนไหม
มาจับดูเอง
ไอ้นี่ปากดีนะเนี่ย
กูต้มตั้งแต่เมื่อวานนี้จะร้อนหรือไม่ร้อนก็มาจับดูเอง
สักยกไหม
ฮะ
สักยกไหม
ใจเย็นลง
ปากดีขนาดนี้คนละกระบอกไหม
ข้าวหลาม
มันรู้
คนละลูกไหม
มะม่วง
คนละเล่มไหมวะ
หนังสือ
คนละมวนไหม
เฮ้ยจำหน้านายได้
ก็เจี๊ยบไงลูกสีหนุ่มเชิญยิ้มครับ
อ๋อที่ว่ามึงถีบพ่อมึงตกบันไดเป็นอัมพาตเนี่ยนะ
ไม่ใช่เขาตกไปเองแต่ผมก็ดูแลรักษาเขานั่นแหละ
จะกินอะไร
จะกินพ่อ
กาแฟ
กาแฟไงครับ
ไปนั่งเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เอามาให้หมดเลย เฮ้ย
เยอะไปมึงเยอะไป
ใครวะเนี่ยไอ้แจ๊สที่มันได้ของดีๆ ของมันสูงยาวเขาดีของกูเตี้ยเตี้ย
น้องหาพี่ตั้งนาน
หนู
เดี๋ยวเจี๊ยบ
นี่แหละชื่อน้องแจง
แจงเหรอ
น้องแจงน้องแจงนะฮะน่ารักนะฮะ
ตอแหล
ตอแย ตอชอบตอแยนอนไม่ค่อยหลับหรอกตอแยอยู่นั่นแหละ
แจงรู้จักพี่เจี๊ยบนานหรือยังจ๊ะ
1,500ค่ะพี่
เดี๋ยว
อะไรนะ
เขาถามเมื่อไหร่ไม่ใช่ถามราคา
ไม่รู้ค่ะตอนนี้ร้อนเงิน 1,500ค่ะ
1,500ราคาเต็มเลยเหรอตังค์พี่ไม่พอดิ700ใช้มืออย่างเดียวได้ปะ
อยู่ภูเก็ตป่ะเด็กภูเก็ตป่ะ
เป็นเด็กภูเก็ตค่ะพี่
ไม่เห็นพูดใต้สำเนียงไม่เห็นเหมือนภาษาใต้
ทำไมไม่เตรียมมาแล้วมาแก้
จัดการเลยไหม
แรมเบ้อบีบ้า
ไม่ได้อ่ะ
รอยร้อยทั้งคืน
โอ้โห ใช่อ่ะ
นอนอยู่ทั้งคืนไม่ได้รับไม่ได้นอนที่
เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดา ดังแล้วให้ผัวมาถือกระเป๋าให้ ผัวต้องขับมาส่งมันนะ เดี๋ยวน้องแล้ววันนี้มาทำไมเนี่ย
หนูก็มาหาพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบบอกว่าจะซื้อของขวัญให้น้อง
พี่เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วยังไงพี่ก็ตั้งใจซื้อให้น้องแจงเลยอะจ้ะ
อะไร
ยามาฮ่าฟินสวยทนประหยัดซื้อวันนี้นะครับรับประกันทั้งคันให้5 ปีเลยนะไม่จำกัดระยะทางด้วยนะจ๊ะ
เวลาพี่พูดพี่มองหน้าหนูได้ไหมคะ
มองไม่ได้
ทำไมอะ
พอคัดเสร็จปั๊บคนอื่นไปเดี๋ยวพี่จะต้องนั่งอ่านอีกรอบ
คือพี่ไปสาย tie-in ก็ไม่บอก
ถูกต้องจ้ะยังไงพี่ซื้อให้แน่นอนอย่างนั้นคือยังไงก็ต้องเน้นเป็นยามาฮ่าฟินแน่นอน
กาแฟยังไม่ได้เลยเฮีย
น้ำยังไม่เดือด
น้ำยังไม่เดือด
รอแป๊บนึง
ไม่มีอะไร กูแค่ทักเฉยๆว่ากาแฟยังไม่ได้เหรอ มันเดินเข้ามาพอกูบอกกาแฟยังไม่ได้เลยมันนึกว่ายังไม่ถึง
หรือว่าอะไรยังไม่หมด
มึงจบทางหนังมาได้ไงวะกูอิมพอไว้รอมึง
ถ่ายรายการนี่ไปกลับหนองบัวลำพูนะเนี่ย
ถ่ายก็มันก็เป็นห่วงเหลือเกินว่ามันจะถึงกองถ่ายหรือเปล่า
มาจริงพี่
มันมาอย่างนี้จริงๆไปนั่งขับรถมาจากหนองบัวลำพูพอมาถึง
ใช่ เฮ้ยถึงแล้ว
เข้ามา
เดี๋ยวช่วงบ่นเดี๋ยวเขาตัดหน้ามึงเอง
จากนี้ไปหนองบัวลำพูไก่บ่ครับ
มึงจะมาถามทำไมกูไม่ใช่กูเกิลแมป
ไอ้น้องก็ search Google สิเขาบอกอยู่ว่าความยาวขนาดไหนอะไรยังไง
บ่แมนครับผมติดอยู่ภูเก็ตมา7 ปีแล้วครับ
แล้วทำไม
ผมตกรถครับ
มึงไปยืนยังไงล่ะ
ผมเกาะยังไม่ใช่ตกแบบนั้นครับ คือผมไม่มีเงินขึ้นรถกลับบ้านครับ
แล้วยังไง
ผมอยากจะขอพี่สัก150,000ได้ไหมครับ
150,000กูว่ามึงซื้อบ้านที่ภูเก็ตเลยดีกว่า
ไป เหม็นไปหมดไป
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวกูว่าเหม็นมึงตั้งนานแล้วกูยังไม่พูด
กินกาแฟเปล่าเฮีย
กูว่ามึงนี่อาบน้ำใช้หมาเน่าฟอกเนี่ย
โอ้โห
สบู่เหลวใช้เป็นไหมสบู่เหลวอะ
เฮียเล่นแรง
ไอ้นุ้ยทำไมไม่ปรับปรุงตัวเองบ้างวะ
เอกลักษณ์
ถึงว่าไม่ยืนท่าอื่นเลยยืนท่านี้
พี่ถามจริงมึงกินข้าวกินปลามั้งยังเนี่ย
ยังเลยครับผม
โอ้ยนี่ก็ใจดำทนดูกันอยู่ได้ยังไม่ได้กินข้าว
นี่
ไอ้นุ้ย
อ่ะเอาไป ไปหาอะไรกินพี่มีช้อน
กูก็หาอยู่ช้อนกูไปไหน
มันมางี้ก่อน
ขโมยช้อนดูดิ
ช้อนเฮียเล็ก
เฮ้ยน้องไปที่อื่นดีกว่าปะเพราะพวกพี่เนี่ยไม่ใช่สายบุญ
อ่ะน้อง5 บาทแล้วกันไปเก็บไว้
โอ้พี่ครับ เก็บไว้อมแล้วโดดตึกนะครับพี่
เฮ้ย โอ้
อย่าอามตลกรุ่นพี่
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยเวน
ไอ้ตลกซีรีส์
เจ้าภาพยังไม่จ่าย
ไปไอ้นี่เนี่ยเหม็นก็เหม็น
มันเหรอ
มึงเนี่ย เอาอย่างนี้อย่าไปเชื่อไอ้พวกนี้นะไอ้พวกมิจฉาชีพ
โกอยู่เนี่ยนานโกต้องรู้
ไอ้พวก
ว่าใครเป็นใคร
มันก็มีคนขายคนอะไรนั่นแหละมันก็ไม่ได้มิจฉาชีพหรอก
พี่ครับ พี่สวัสดีครับช่วยซื้อกระดาษเช็ดชู่หนะครับพี่
พี่ไม่ได้ใช้เลยไม่จำเป็นต้องใช้หรอก
เวลาพี่ไปกินข้าวพี่กินข้าวเสร็จพี่ก็เอากระดาษเช็ดชู่เช็ดปากกันเลยครับช่วยซื้อกระดาษเช็ดชู่หน่อยนะครับพี่
ที่ร้านเขามีให้อยู่แล้ว
พี่ผมมาไกลครับ
เมื่อกี้
คุยเขาอยู่ครับพี่ คุยเขาอยู่ครับพี่
คนเขาไม่เอาก็อย่าไปเล้าหรือ
พี่ผมไม่มีตังค์กินข้าวช่วยซื้อกระดาษเช็ดชู่หน่อยครับ
ไม่มีตังค์กินข้าวละมึงอะอ้วนกว่าพวกกูอีก
ผมขอข้าววัดกินพี่ช่วยซื้อกระดาษเช็ดชู่หน่อยครับ
กินข้าววันละกี่จาน
บางวันก็2 จานบางวันก็จานเดียวครับ
โอ้จานเดียวนี่จานแบ่งเหรอ
จานดาวเทียม ขอบคุณครับพี่ ผมเดินมาเรื่อยๆเจ็บขาด้วยช่วยซื้อกระดาษชู่หน่อยครับ
เอาละขา
เยอะไปแล้วเฮียเยอะไปแล้ว
ไม่ได้เยอะครับพี่ช่วยซื้อกระดาษชู่หน่อยครับ
เอาไปแล้ว
โอ้ยมันเที่ยว
เนี่ยหาเหลี่ยมเลยอะ
ดีกว่าเพื่อน
หาเหลี่ยมเลยอะ
พี่คนสวยครับช่วยซื้อกระดาษช่วยนะพี่นะ
1,500
โอ้ยนี่ก็ยืนยันราคาเดิม
ทุกอย่างเลยหรือเปล่า
ทุกอย่างเลย
ไม่มีใคร
ไปที่อื่นไปที่อื่นไป
ไปที่อื่นโอ้
ไอ้น้องไปมานี่
สารเขาคนละไม่ซื้ออย่าไปรังแกเขา
เฮ้ยแถวนี้เป็นอย่างนี้เหรอวะเนี่ยเจอแต่พวกอย่างนี้เฮ้ย
เขาค้าขาย
พากูมาผิดที่เลยนะเจี๊ยบ
มันเป็นปกติก็อย่าไปอุดหนุนเขาก็แล้วกัน
โอ้โหจะนั่งกินอะไรสบายๆไม่มีเลย
ไปกัน
ทองเปลี่ยนเจ้ายี่ห้อนี้น้ำหมากเยอะไปหน่อย
ยายมากันกี่คนเนี่ยฮะ
มาทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านอะไรเห็นยายอยู่คนเดียวเนี่ย
ก็ทั้งบ้านมียายอยู่คนเดียวลูก หนูไม่น่าช็อตแรงมุกเบา ยายก็อายไปด้วย ยายตั้งใจจะเก็บตังค์ไปช่วยรักษาตา
ตาเป็นไรอ่ะ
ไม่อยากจะพูดเรื่องเนี่ยไอ้นั่นไอ้พนันไม่ดีไอ้พนันนี่เท่าหลอดยาดมมาลูก
อุ้ยเล็กแค่นี้เหรอ
เล็กมาก
หลอดนี้ลูก อันนี้ยายหยอกยายไม่รู้หลอดใครวางยายหยิบมาเล่นลูก
ยายเล่นกับผมแล้วทำไมทำเรื่องไปตรงนู้นบ่อยจังอะ
ดูว่าเขายิ้มหรือเปล่า
มองไม่เห็นแล้วก็ใส่แมส
ยายนี่ขายงานน่าดูเลยนะ
เขาชอบยายเขาชอบยาย
รักษาตาอันนี้เรื่องจริงอันนี้มุก
ตาเป็นอะไร
ตาไอ้นั่นเล็กลูกนิ้วเดียว
อุ้ยนิ้วเดียวก็เล็กมากนะ
นิ้วเดียวถึงพื้นลูก
อยากได้ตาเป็นลูกค้าจังเลย
นี่คนไม่ใช่สายยาง
นี่ก็ขายงาน
ยายไม่เอาหรอกที่นี่เขาเดี๋ยวมากินกาแฟกันแล้วกลับแล้วไปเถอะยายเขาไม่ซื้อหรอก
ไป ไปเลย
ไอ้พวกหนุ่มๆ
ทำไม
ไม่มีน้ำใจ
มีน้ำใจอะไร
ต้องผู้หญิงนี่ หนู ช่วยยายซื้อหน่อยลูก
1,500ค่ะยาย
เอางี้ยายไม่มีตังค์แต่แลกกันจับไหม
ไอ้ยายโทษทีนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะออกจากร้านกาแฟเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวกันต่อไอ้ยายไอ้ถนนเส้นนี้มันไปไหนเนี่ย
ถนนเส้นนี้ไม่ไปไหนว่าแต่มึงจะไปไหน มึงไม่ซื้อของยายใช่ไหม
ไม่ซื้อกูไม่ซื้อ
ไอ้นี่คิดอะไรได้
ทำไม
เองต้องเจอหัวหน้ายายพี่อ๊อด ช่วยยายด้วยพี่อ๊อด
ใครวะเฮ้ย
พี่อ๊อดเคลียร์ด้วยพี่อ๊อด
ใครวะ
ตามพี่มัน
ใครอะพี่มันเรียกใครเรียก
มันเลยพี่อ๊อด
แรงคุมในซอยนี่
พวกนี้มัน
เอาละ
พี่มันจะเอามันไม่ยอมซื้อเลย
พวกนี้เลยพี่อ๊อดจัดการมัน
เฮ้ยพี่อ๊อดผมไม่เกี่ยวนะพวกผมไม่เกี่ยวนะพี่อ๊อด ทำไมใจเย็นพี่อ๊อดใจเย็นทำไมเฮ้ยพี่อ๊อด
เฮ้ยพี่อ๊อดพี่อ๊อดทำไมอย่างนี้อ่ะพี่ผมขอร้องละพี่อ๊อดอย่าทำอะไรพวกเราเลยนะครับอย่าทำอะไรพวกเราเลย พี่อ๊อดพี่อ๊อดต่อยผมทำไมอ่ะ
มึง
โอ้โหเฮ้ยมันจะเยอะเกินไปแล้วด้วย
ทำไม
โอ้ย
ทำไม
เยอะเกินไปแล้ว
ทำไม
เอาดิ
เดี๋ยว โควต้ามีคนละที
แม่ ไอ้นี่
โควต้ามีคนละที
อย่าเข้าไปนะอย่า
เท่าไหร่คะ
ไปเลยไปเลย
แหมทำเป็นเล่นไปร้ายเหมือนกันนะคะเนี่ย
ไม่จำกัด ทั่วไทย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี